นิยายรัก แอบรักรุ่นพี่สุดฮอต อี พี สอง ตอนที่สอง พี่คินที่ไม่เย็นชา หลังจากวันนั้นไมค์กับพี่คินก็เริ่มคุยกันบ่อยขึ้นผ่านแอคเคาท์มีอขีดล่างนอย พี่คินที่ขึ้นชื่อว่าเย็นชากลับดูเป็นคนละคนเมื่ออยู่ในแชทกับแมวน้อยของเขา คินขีดล่างพี วันนี้เหนื่อยจังแมวน้อยมีวิธีแก้เหนื่อยไหม มีอขีดล่างนอย เมียวเครื่องหมายตัวหนอนให้แมวน้อยฟัดแก้มพี่คินดีไหมคะ มากกว่า น้อยกว่าคินขีดล่างพี ห้าห้าแปลกดีนะ งั้นส่งแมวมาฟัดทีมีอขีดล่างนอย ส่งไม่ได้ค่ะ แต่หนูอยู่ใกล้ๆพี่ตลอดเลยนะ มายอมยิ้มกับโทรศัพท์เธอ หมายถึงตัวจริงของเธอที่แอบมองพี่คินตลอดที่โรงเรียน แต่แน่นอนว่าเขาไม่รู้หรอก ตอนที่สาม ความลับเริ่มสั่นคลอนทุกวันศุกร์ พี่คินจะซ้อมบาสที่โรงเรียนจนเย็น และไมค์ก็จะไปนั่งแอบมองเสมอ มองจนจะเป็นสตอกเกอร์แล้วนะ ฟ้ากระซิบขำๆ ก็แค่ให้กำลังใจเงียบๆเอง แต่จู่ๆพี่นนท์เพื่อนสนิทของพี่คินก็เดินเข้ามาหาพวกเธอ นี่เธอ แอบชอบไอ้คินอยู่ปะ ไมค์สะดุ้งตาโต เป็นลูกแมวโดนจับได้ มอไม่ใช่นะคะ เหรอ แต่ท่าทางเธอน่าสงสัยมากเลยนะ เครื่องหมายตัวหนอน พี่นนท์ยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะเดินกลับไปไมค์ใจเต้นแรง นี่เธอโดนจับได้แล้วเหรอ ตอนที่สี่ เมื่อพี่คินเริ่มสงสัยวันต่อมา พี่คินทักแชทแมวน้อยมาเหมือนทุกวัน คินขีดล่างพี แมวน้อยรู้จักฉันเยอะจังเลยนะ มีอขีดล่างนอย เอ๊ะ ทำไมหรือคะ คินขีดล่างพี เหมือนเธอรู้ว่าฉันทำอะไรที่โรงเรียนตลอดเลย ไมค์สะดุ้ง เขาเริ่มสงสัยแล้ว เธอรีบพิมพ์กลบเกลื่อนมีอขีดล่างนอย หนูแค่เดาเก่งค่ะ เครื่องหมายตัวหนอน แต่ในใจเธอเริ่มกังวล ถ้าพี่คินรู้ว่าเธอคือไมค์ล่ะ ตอนที่ห้า ความลับแตก วันหนึ่งพี่คินเผลอทำโทรศัพท์ตกในห้องชมรมบาส ไมค์ที่เดินผ่านพอดีหยิบขึ้นมาให้ แต่หน้าจอยังเปิดแชท มีอขีดล่างนอย ค้างไว้ พี่คินเงยหน้ามองไมค์ด้วยสายตานิ่งๆ ไมค์เธอคือแมวน้อยใช่ไหม หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ตอนที่หก คำตอบของพี่คิน ไมค์พยายามปฏิเสธแต่พี่คินแค่หัวเราะเบาๆ ฉันไม่โกรธหรอกแค่แปลกใจว่าทำไมต้องแกล้งเป็นแมว ไมค์หน้าแดงสุดๆ ก็หนูแอบชอบพี่คินมานานแล้วนี่คะ เธอพูดออกไปแล้ว พี่คินมองเธอเงียบๆก่อน จะยื่นมือมาลูบหัวเบาๆ ฉันก็เริ่มชอบแมวน้อยไปแล้วเหมือนกันนะ ตอนจบ จากแมวน้อยสู่แฟนพี่คิน หลังจากความลับแตกไมค์กับพี่คินก็เริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น เธอไม่ต้องแอบคุยผ่านแอคหลุมอีกต่อไป เพราะตอนนี้ เธอเป็น แมวน้อย ตัวจริงที่อยู่ข้างเขาแล้ว The End.